ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการบูชา ก็เป็นเหตุทำให้จิตของเรานั้นเป็นกุศล คำว่าปูชาศัพท์นี้แปลว่ายกย่องทำให้ปรากฏ หรือทำให้เด่นขึ้น เขาเรียกว่าบูชา ในเทศกาลสงกรานต์ เราก็บูชา ผู้มีพระคุณไปรดน้ำดำหัวสงน้ำพ่อแม่ สงน้ำครูบาอาจารย์นี่เขาเรียกว่าก็เป็นการบูชา วันมาฆะนึกถึง วันจาตุรงคสันนิบาตเป็นวันที่พระอรหันต์ มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูป เราก็เป็นการปรารภการบูชาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ทั้งอมิสบูชาและการปฏิบัติบูชา อมิสบูชาได้แก่บูชาดอกไม้ธูปเทียนปัจจัยสี่ทั้งหมดนะเรียกว่าอมิสบูชา การไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญวิปัสสนานั้นเรียกว่าปฏิปติบูชา วันวิสาขบูชา เป็นวันที่เกี่ยวโยงอันมาตรงเหตุบังเอิญความอัศจรรย์ตรงกับวันที่พระองค์ทรงประสูติหนึ่ง ตรัสรู้แล้วก็นิพพานได้มาประจวบกัน เราก็มาปรารภ ทำการบูชา วันอัฐมีบูชาก็คือวันที่8หรือบูชาวันที่8เป็นวันถวายพระเพลิง ถวายพระเพลิงพุทธสรีระ แรม8ค่ำเดือน6แรม8ค่ำ เดือน6ก็เป็นวันถวายพระเพลิงก็เป็นว่าอัฐมีบูชาก็บูชาในวันที่8เกี่ยวกับวันเก็บพระบรมธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันเข้าพรรษาเราก็มาปรารภ วันที่ระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรกเรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดเบญจวัคคีย์จนได้บรรลุเป็นอริยบุคคลที่สุดจนเป็นพระอรหันต์ เราปรารภการบูชา เป็นประเพณีเป็นเบ้าหลอมเป็นกรอบทำให้จิตของเรานั้นเกิดกุศล คือทำให้จิตของเราละวางกิจการงานภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไปไหว้พระสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนี่เป็นการปฏิบัติบูชา เราเอาอาหารข้าวและหวานไปถวายพระสงฆ์องค์เณรจัดเป็นอามิสบูชา ถวายดอกไม้ธูปเทียนบูชาก็เป็นอามิสบูชา แต่ถ้าเราไปนั่งสวดมนต์ไหว้พระ ไปนั่งปฏิบัติธรรมถือศีลเจริญภาวนานี่เป็นการปฏิบัติบูชาทั้งหมด วันออกพรรษา วันที่ทำบุญเกี่ยวกับการต้อนรับการเสด็จกลับมาจากเทวโลกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพรรษาที่พระองค์ไปทรงโปรดพุทธมารดา บนสัน ดาวดึงส์เทวโลก มีสันดุสิตเทพบุตรพุทธมารดา ได้สดับธรรมแล้วได้บรรลุธรรมเห็นธรรม แล้วออกพรรษาเนี่ยพระองค์ก็ได้เสด็จลงที่เมืองสังกัสสนคร เมืองสังกัสสนครก็อยู่ช่วงระหว่างเมืองลักเนากับเมืองอักกลานะ ญาติโยมที่เดินทางไปไหว้พระอินเดียหลายทัวร์หลายคณะไม่มีโอกาสได้ไปเพราะไปไม่ถึง มีน้อยคณะที่เดินทางไป นอกจากนั้นอย่างเทศกาล ออกพรรษาแล้วประเพณีทอดกฐิน นี่เป็นประเพณีของกาลทานบุญ นอกจากนั้นวันเพ็ญเดือน12ประเพณีของไทยนี้ก็ฉลาดในพิธีกรรม น้อมนำเอามาทำพิธีกรรมในการมงคลคือทำให้เกิดการบูชาอย่างมโหฬาร จัดพิธีกรรมดอกไม้จัดกระทงไปลอยน้ำ ไม่ใช่ลอยเพื่อจะสนุกสนานเพลิดเพลินแต่เพื่อจะให้เป็นพุทธานุสติ เอาวันสำคัญเอาวันกิจกรรมนั้นมาทำให้เกิดบุญ ว่าลอยกระทงบูชาในอย่างญาติโยมที่จะไปทำกัน ตัวกระทงเนี่ยมันเป็นตัวเหตุให้เกิดบุญนะ แต่ถ้าเราไปบูชา วัตถุที่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรบูชามันก็ได้บุญน้อยมันเป็นการอ้อนวอน แต่การบูชาพระพุทธเจ้านะมันสืบเนื่องมาว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ไปโปรด สัจพันดาบส แล้วก็สัจพันดาบสเป็นผู้ทรงฤทธิ์ ต่อสู้กับพระพุทธเจ้าด้วยฤทธิ์ แต่ในที่สุดสัจพันดาบสก็ยอมแพ้ ฤทธิ์แก่พระพุทธเจ้าแล้วก็ยอมตน สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจนได้สำเร็จบรรลุเป็นพระอรหันต์สัจพันดาบส พญานาคเห็นความอัศจรรย์ระหว่างฤทธิ์ของสัจพันดาบสซึ่งตนเองก็เคารพสัจพันดาบสผู้มีฤทธิ์อยู่ พญานาคก็เลย มาขอพรพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นที่ระลึกไว้กราบไหว้บูชา พระพุทธองค์จึงได้เหยียบรอยพระบาทไว้ที่ฝั่งแม่น้ำ นัมมทานาทีนี่แหละ คือฝั่งแม่น้ำนัมมทา ปาทะลัญชนะมหัง ศิลสานามามิที่เราสวดกัน วันลอยกระทงเป็นวันที่เราทำการสักการะบูชา เอากระทงไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนที่เราจะไปบูชานะโยมนะจิตน้อมยกกระทงขึ้นจุดธูปจุดเทียนแล้วก็วางลงที่น้ำแล้วปล่อยไปตามกระแสน้ำเพื่อจะสักการะบูชารอยพระบาทที่ฝั่งแม่น้ำนำมานาที บุญนี้มันสำเร็จแล้วด้วยใจนะ สำเร็จแล้วด้วยใจการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนจิตของเรามันก็เป็นกุศล กุศลมันเพลิดเพลินทำและเกิดความสบายใจนะภาษาบาลีท่านเรียกว่า สุขัดเซตังอธิวัจนังเป็นชื่อของความสุข บางวัดสาธุชน ญาติโยมไปร่วมกันถือศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมจำนวนมาก ในเทศกาลวันเพ็ญเดือน12เป็นการปรารภการบูชา นี่คือการบูชานะว่าโดยสำนวนพระอภิธรรมและจิตของเรามันเป็นกุศล กุศลที่เกิดขึ้นถ้าเราบูชาสิ่งที่ควรบูชา ท่านบอกว่าได้บุญมาก และก็อยู่ที่เราตั้งเป้าหมายตั้งใจถูกด้วย ว่าขออานุภาพแห่งการบูชานี้จงเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ ถ้าเราทำการบูชาและน้อมจิต ปรารถนาความพ้นทุกข์ การบูชานั้นมีผลมากเพราะมีปัญญาเป็นเหตุ แต่ถ้าเราไปลอยกระทงเพียงแต่ว่าไปขอขมาแม่น้ำคงคาอันนี้เป็นประเพณีโยมนะ แม่น้ำมันไม่มีโทษมีเวรมีกรรมกับใคร แต่นิสัยของความ เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย เราอาศัยสิ่งใดเราควรเห็นสิ่งนั้นมันมีคุณนะท่านว่า ในชาดกท่านก็แสดงไว้เหมือนกันว่าแม้แต่บุคคลได้อาศัยร่มเงาของต้นไม้ บุคคลผู้นั้นจะไม่ประทุษร้ายหักก้านรานกิ่งของต้นไม้ฉันใด บัณฑิตได้อาศัยบุญญกรรมของใครแล้วบุคคลผู้นั้นจะไม่ประทุษร้ายบุคคลผู้มีคุณแก่ตน บุคคลใด ทำร้ายบุคคลผู้ให้คุณที่พักแรมของตนบุคคลผู้นั้นชื่อว่าประทุษร้ายมิตร คนประทุษร้ายมิตรเป็นคนไม่ดี บุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรแม้ได้อาศัยร่มเงาของต้นไม้เขายังไม่ทำลายท่านพูดเป็นคติธรรมน่าฟังนะ หากผู้ใดได้อาศัยร่มไพรพฤกษ์ ควรระลึกถึงคุณอย่าได้ผลาญอย่าหักก้านรานกิ่งจะเสียการ จะเป็นพานเสียเปล่าไม่เข้าทีนะพูดถึงเรื่องการบูชาวันลอยกระทงว่าจิตของเรามันเป็นบุญ อย่าไปคิดว่าบุญทำการบูชาแล้วไปซื้อเลขอย่างเนี้ย เมื่อไม่ถูกเลขบอกว่าบุญไม่ช่วยมันคนละเรื่องกันนะ เหตุให้เกิดบุญ นี่ปรารภสาธุชนได้ฟัง ใน เรื่องของรอยพระบาทในโลกนี้ก็มีอยู่5 รอยเท่านั้นนะอยู่ที่หนึ่งก็อยู่ที่ แม่น้ำนัมมทานที แล้วก็ แหล่งที่สอง คือสุวรรณเจดีย์ สุวรรณเจดีย์ก็ท่านบอกว่าอยู่ที่ ประเทศไทยนี่แหละนะจะเป็นจังหวัดสระบุรีหรือที่ไหนที่ว่ากัน สุวรรณปัพพเตนะก็เกี่ยวกับเรื่องของอยู่บนภูเขา สุวรรณภูมิ แล้วก็ภูเขาสุมนกูฏนู้นอยู่ประเทศศรีลังกา โยนกกัปปุเร นะอยู่ที่เมืองโยนก และก็แม่น้ำนัมมานาทีนะรวมเป็น5 แห่ง เราก็กราบคารวะไปไหว้พระไหว้เจดีย์กันนี่เกี่ยวกับเรื่องของการบำเพ็ญบุญ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการเจริญฌานนะเมื่อวานก็ได้พูดถึงเรื่องมหคตจิตหรือจิตที่เข้าถึงความเป็นใหญ่หรือเข้าถึงรูปฌาน ก่อนที่ฌานจิตจะเกิดขึ้นผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องเจริญพระกรรมฐาน เพ่งกรรมฐาน มีปฐวีกสิณคือเอาดินนะมาเอาดินสีอรุณนะมาเป็นกสิณกสิณแปลว่าวงกลม ทำให้เป็นวงกลม กว้าง1 คืบ 4 นิ้วเล็กเกินไปสมาธิเกิดไวแต่ไม่มีกำลังใหญ่เกินไปประเดี๋ยวฟุ้ง ท่านบอกว่า ถ้าองค์กสิณกว้าง1 คืบ 4 นิ้วมันทำให้จิตมีพลัง ปั้นดินให้เป็นสีอรุณเสร็จแล้วก็มาติดไว้ที่ฝาตั้งไว้สูง1 ศอก 1 คืบ แล้วก็นั่งเพ่งห่างจากองค์กสิณ2 ศอก 1 คืบ ถ้านั่งเพ่งใกล้เกินไปมันก็จะเห็นภาพ มลทินขององค์กสิณมีริ้วรอยของดินต่างๆแต่ถ้านั่งห่าง2 ศอก 1 คืบมันจะเห็นองค์กสิณนี้ เด่นชัดและนิมิตที่บริกรรมว่าปฐวีกสินังปฐวีกสินังพูดคำไทยว่าดินดิน ขณะที่เพ่งนั้นเขาเรียกว่าภาพกสิณเขาเรียกว่าบริกรรมนิมิตจิตที่บริกรรมว่าปฐวีกสิณังเนี่ยเขาเรียกว่าบริกรรมภาวนา แต่พอเพ่งลืมตาเพ่งไม่ใช่หลับตาเพ่งนะลืมตาเพ่งพอเพ่งไปนานๆหลับตากระพริบปั๊บ ภาพกสิณคือปฐวีกสิณนั้นปรากฏในทางใจ หลับตาเนี่ยปรากฏทางใจเห็นด้วยใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าปฐวีกสิณ เข้าสู่ความเป็นอุคคหนิมิตคือนิมิตติดตาติดตาไม่ใช่ตานอกแต่ตาใน บุคคลผู้เจริญกรรมฐานนั้นก็เพ่งอุคคหนิมิตต่อไป อุคคหนิมิตที่เกี่ยวกับปฐวีกสิณบริกรรมในใจจะไปนั่งในที่ใดที่หนึ่งหลับตาเพ่ง ต่อไป เมื่อเพ่งไปกำหนดไป ความบารมีเข้าถึงความแก่กล้า อุคคหนิมิตนั้นก็จะแปลสภาพมาเป็นปฏิภาคนิมิต ปฏิภาคนิมิตท่านบอกว่า นิมิตเทียบเคียงเหมือนของจริงทุกประการ แต่ภาพองค์กสิณนั้นท่านบอกว่าสีนวล งามเป็นสีแดงเหมือนเลือเหมือนแสงอรุณขึ้นอย่างนั้นสีดิน หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น พอปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นขณะจิตใดภาวนาจิตนั้นก็เลื่อนจากบริกรรมภาวนามาเป็นอุปจารภาวนา อุปจารภาวนาความเป็นไปเหมือนกับอัปปนาเหมือนกับได้ฌาน แต่ยังไม่ได้ฌานนะท่านเรียกว่าอุปจาระแปลว่าใกล้หรือเหมือน โยคีคือนักปฏิบัติต้องเพ่ง ปฏิภาคนิมิตอันเกี่ยวกับปฐวีกสิณนั้นไป ท่านบอกว่าถ้ามีบารมีเข้าถึงความแก่กล้าก็จะได้บรรลุฌาน ฌานนี้เขาเรียกว่าอัปปนาภาวนาคือ หาประมาณมิได้ว่าจิตมันมั่นคง ตัวอัปปนาภาวนานี้แหละท่านเรียกกรรมฐานอันนี้ว่าได้ฌานนะได้ฌานบรรลุธรรมนั่นเอง อุปจารภาวนากับอัปปนาภาวนาเนี่ยความเป็นไปเหมือนกันทุกประการ แต่อุปจารภาวนาเนี่ยเป็นภาวนา ชั้นสูงสุดในกามาวจรจิต ความเป็นไปนะอุปจารภาวนาความเป็นไปเหมือนกับฌานเลยนะจิตไม่หวั่นไหวจิตแนบนิ่งเลย แต่ว่ายังไม่ได้บรรลุฌาน นั่นจึงเรียกว่าอุปจาระเหมือนคำว่าอุปจาระแปลว่าใกล้เคียงหรือเหมือนนั่นเอง แต่ถ้าได้ปฏิภาคนิมิตที่เข้าถึงอัปปนาภาวนาแล้วท่านบอกว่าจิตไม่หวั่นไหวตอนเนี้ย จิตนั้นเขาเรียกว่ามหคตจิต เรียกว่าเจริญได้ฌาน ฌานนี้ประกอบด้วยองค์ห้านะ ปฐมฌาน ปฐมฌานแปลว่าฌานที่หนึ่งประกอบด้วยองค์ห้า มีบัญญัติปฏิภาคนิมิตอันเนื่องด้วยมีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ปฐมฌานมีปฐวีกสิณ ภาพปฏิภาคนิมิตปรากฏเกิดขึ้นภาวนาจิตก็เป็น อัปปนาภาวนา ในขณะนั้นถ้าเข้าฌานอยู่ตราบใด จิตก็จะ จับนิ่ง อยู่กับอารมณ์ที่เป็นปฏิภาคนิมิตนั้นไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว นั่งอยู่4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง2 วัน3 วัน4 วัน5 วัน6 วันถึง7 วัน นี่เขาเรียกว่าเข้าฌาน ในขณะที่เข้าฌานนั้นจิตมันเข้าถึงความสุขเขาเรียกฌานสุขขัง มีความสุขยิ่งกว่าสุขมนุษย์สุขทิพย์อันเป็นเทวดานี่ก็เรียกสุขเข้าถึงฌาน เป็นนิพพานของบางศาสนาทาง บางศาสนาก็บอกเอานิพพานหมายเอาจิตที่เข้าถึงบรมสุขเนี่ยเอาฌานอย่างอาจารย์สัญชัยอาจารย์ของโมคคลาสารีบุตรสมัยโบราณนี่ก็ ท่านได้ฌาน เห็นว่าฌานนี่เป็นจุดสูงสุดของการประพฤติธรรม แต่ผู้มีบารมีอันแก่กล้าอย่างพระสารีบุตรพอฟังธรรมจบปั๊บตนเองได้บรรลุจบแล้ว อันนี้ไม่ใช่ทางดับทุกข์เนี่ยท่านรู้เลยนะโยมคนมีปัญญามาก คนที่ได้ปฐมฌานมันระงับกิเลสนะ ฌานเนี่ยแปลว่าเพ่งนะ ฌานเนี่ยแปลว่าเพ่งอารมณ์อารมณ์มีกสิณเป็นต้นท่านแสดงวจนะถะเนื้อความของ ฌานว่ากสินาธิอารมณัง ชายติอุปนิชายติติชานัง สภาวธรรมที่มีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ย่อมเข้าไปเพ่งอารมณ์มีปฐวีกสิณ เป็นต้น ฉะนั้นธรรมนั้นจึงชื่อว่าฌาน ได้แก่องค์ฌานห้านี้เองนะมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา คำว่าฌานจิตนั้นแปลว่าเพ่งนะเพ่งอารมณ์ อย่างวิตกนิยมยกจิตขึ้นสู่อารมณ์อย่างอาตมาจะอธิบายให้ฟังว่าวิตก อย่างพวกเราท่านทั้งหลายมีองค์ฌานเหมือนกัน เพ่งอารมณ์อย่างเรากำหนดลมหายใจนะจิตยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจนะวิตกยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจหายใจเข้านะจิตเพ่ง อยู่ในองค์อารมณ์พระกรรมฐานคือลมหายใจ วิจารก็คือจิตประคองจิตไม่ให้ตกจากลมหายใจหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้เนี่ย วิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ วิจารประคองจิตให้อยู่กับลมหายใจ ปีติเมื่อจิตอยู่กับลมหายใจอิ่ม อยู่ในอารมณ์นั้น ใจเข้าถึงความสุของค์ฌานและเอกคตาจิตมีอารมณ์เดียวในขณะนั้น แต่จิตอันนี้อย่างพวกเราเนี่ยเจริญยังไม่ได้ฌาน จิตเป็นกุศล แต่องค์ฌานเกิดแล้วแปลว่าเพ่งอารมณ์แต่มันยังไม่มั่นคง จิตที่ไม่มั่นคงนี้เองเขาเรียกว่า อฌานจิตนะ ถ้าเรียนอภิธรรมเขา แบ่งจิตออกเป็นสองพวก พวกที่มีองค์ฌานเกิดร่วมประกอบเจริญขึ้นได้แต่ว่ายังไม่ได้บรรลุฌาน เราเจริญได้แต่ว่าฌานจิตยังไม่เกิดใจยังไม่มั่นคงเขาจึงเรียกจิตประเภทนี้ว่าอฌานจิตได้แก่กามจิต54แต่ถ้าเราเจริญฌานจนได้บรรลุฌานมีปฐมฌานเป็นต้นนั่นเขาเรียกว่าฌานจิต จิตที่เข้าถึงฌานจริงๆเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยจึงแบ่งเป็นสองอย่างฌานจิตกับ อฌานจิต อฌานจิตมี54ได้แก่กามจิต54ส่วนฌานจิต67นั้นก็คือเป็นจิตที่เข้าถึงฌานจริงๆในเรื่องของฌานจิตมันเพ่งอารมณ์ นะ เมื่อได้ปฐมฌานแล้วฌานที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกว่า อาทิกัมมิกฌานแปลว่าฌานที่เกิดขึ้นครั้งแรก แล้วบุคคลนั้นก็เจริญฌานนั้นเรื่อยไป เมื่อฌานเข้าถึงความแก่กล้าก็จะเห็นโทษว่าปฐมฌานที่ตนได้เนี่ย มันเป็นของหยาบแล้วเจริญฌานเบื้องบนมีทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานและปัญจมฌานเป็นต้น ให้เกิดขึ้น คนที่จิตใจเข้าถึงฌานมันจะไประงับดับนิวรธรรมอย่างกามฉันทานิวรณ์ให้สงบสะกดราบคาบไป คนที่ได้ฌานตายแล้วจึงไม่อยู่ในมนุษย์ เพราะเหตุให้เกิดมนุษย์ไม่มี เพราะตัวกุศลฌานคือรูปฌานที่มันเกิดขึ้นในจิตใจมันไปข่มกิเลสมีกามฉันทะนิวรณ์พยาปาทะนิวรณ์คือความพยาบาทปองร้ายอุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอน วิกิกิจฉานิวรณ์สงบราบคาบลงไป ใจของบุคคลนั้นจึงไปเกาะที่รูปฌาน เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่กำหนดขอบเขตเพราะมีตัณหาเป็นอย่างใหญ่อยู่แม้จะดับกามฉันทะนิวรณ์ได้แล้วก็จริงแต่ใจยังไปติดรูปปราคะอรูปปราคะ ติดใจในรูปฌานอรูปฌานอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาตายไปแล้วพวกนี้จึงไปเกิดในพรหมโลกนะ จึงมีรูปฌานมีห้านะ อรูปฌานสี่ นี่ก็เกิดขึ้นในจิตใจ เรามีโอกาสเราเรียนธรรมะฟังธรรมะ ก็ให้เข้าใจว่าโอ้จิตเนี่ย คนที่ได้ฌานนะต้องเจริญกรรมฐานนะแต่รายละเอียดเดี๋ยว ช่วงลำดับต่อไปอาตมาก็จะมาขยายความว่ากรรมฐานแต่ละอย่างแต่ละอย่างเกิดขึ้นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องการเจริญมหคตจิตเกิดขึ้นมา รูปฌานมี มีองค์ฌานห้านะมีห้าฌาน แต่ถ้าในพระไตรปิฎกท่านจะพูดถึงติกขบุคคลผู้มีปัญญามาก ท่านจะเรียกเพียงแค่รูปฌานสี่ คนที่มีปัญญามากเวลาบรรลุธรรมเนี่ยท่านบอกว่าบรรลุไวแต่ถ้าบุคคลบรรลุช้าเขาเรียกว่ามันทบุคคลมันทบุคคลนี้จะเป็นรูปฌานห้า อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเวลาพระองค์นิพพานก็หลังออกจาก จตุตถฌานคือฌานที่สี่แล้วพระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานนะ บาลีท่านกล่าวไว้ในปฐมโพธิกถาว่าจตุถปรินิพพานายิ หลังจากที่พระองค์ทรงออกจากจตุตถฌานคือฌานที่สี่แล้วพระองค์ก็ เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานคือจุติจิตเกิดขึ้นต่อจากฌานโดยไม่มีระหว่างขั้น พูดภาษาวิถีจิตเขาเรียกว่าฌานสมนันตรวิถี ปรินิพพานที่เกิดจากจตุตถฌานที่สี่โดยไม่มีระหว่างขั้นแล้วพระองค์ก็เข้าสู่นิพพานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายหมดเวลาอีกแล้วนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่า อภิธรรมนำสุขลาทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร